สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 ครับ แข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมครับ มาช้าแต่มาคือเก่าครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกห้ำตอนกลับบ้านครับกลับมาส่งซีบอสบายก็เล่นกินลารับไปหัวกระตื่นเนื้อพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็มารายงานผลมวยกับแฟนมวยได้ชมกันเหมือนเดิมครับ มาดูครับผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มที่คู่แรกครับ สองพยัคฆ์ JP Power ครับนักชกจากอำเภอเมืองสมุทรปราการเจอกับสารวัตร อีซาเอฟจากรัสเซียครับพิกัด 122 ปอนด์เรทก่อนชกเป็น2พยัคฆ์นี่ต่อ 5-1 เลยครับ ดูสไตล์ของเจ้าสองพยัคฆ์ครับหลานชายของยอดมวย3พศอย่างพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ มาต่อยสไตล์ที่อาจจะแต่หลายคนก็ติงมาในโซเชียลผมดูคอมเมนต์ตอนที่ไลฟ์สดเนี่ยมองว่าไปถอยเยอะจนเกินไปครับ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนสไตล์ครับจะต่อยสไตล์นี้มันอาจจะชนะในเกมครับ อาจจะไม่ชนะใจคนดูครับนี่ฮะ ถอยหลังพิงเชือกนะฮะแล้วก็ อาวุธก็ ถือว่าออกน้อยด้วยครับแต่หลักเหลี่ยมมาได้ครับต่อยสไตล์แบบ มวย5ยกครับนี่มวย3ยกนะเนี่ยโดนศอกเหมือนกันครับ จะเจอมวยกำปั้นหนักๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสหลับได้ครับแต่ก็เนี่ยจังหวะฝีมือได้ครับแต่ว่า อาจจะเนี่ยโดน ยัดเข่าไปครับแต่โดยภาพรวมก็ถือว่า จังหวะดีกว่าครับทางด้านของสองพยัคฆ์ครับ เน้นชนะนะฮะ ในเกมครับแต่ไม่เน้นชนะใจคนดูครับนี่ครับ ผมตัดออกเยอะแล้วนะครับจริงๆเนี่ยถอยเยอะกว่านี้ ก็ตามเกมครับคุณผู้ชมครับต้องปรับเปลี่ยนปรับสไตล์กันไปครับ แต่สิปรับก็แล้วแต่นักมวยดอกว่าเขาคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่สไตล์คนก็แล้วกันครับสุดท้ายครับครบยกไปแล้วคะแนนก็เอกฉันท์ครับ เป็นทางด้านของสองพยัคฆ์ JP Power ครับ เอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับคุณผู้ชมครับ มาต่อกันที่ คู่ที่2ของรายการครับ ขุนศึกเล็กบุมเด็กเซียนครับนักชกจาก ละนนท์ขอนแก่นครับเจอกับหยกมรกตปาโดอยุธยาจากศรีสะเกษครับพี่น้องครับอีสานต่อกันครับคู่นี้พิกัด122 ปอนด์ครับเรทก่อนชกขุนศึกเล็กต่อแพง 6-1 เลยครับ มาดูประเดิมไฟแรกของขุนศึกเล็กในพิกัดใหม่ครับเดิม118นะครับทำไม่ได้แล้วครับขยับมาต่อย122 ปอนด์ ไฟแรกนี่เจอกับ หยกมรกตครับ ดูครับจังหวะวางแข้งอย่างจังหวะดีอยู่เหมือนเดิมครับทางด้านขุนศึกเล็กครับขยับขยับหมัดขวาโดนไปแล้วครับวางแข้งขวาเติมอีกทีครับเอาครับ อีสานเหนือกับอีสานใต้ดังแข้งขวาอีกทีครับ แหมนี่แฝดพี่ครับขุนศึกเล็กครับอดีตแชมป์118 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินครับ ต่อยในรายการเป็นซุปเปอร์ไฟนี่คว้าเงินล้านมาแล้วครับ เรียกว่ากอบโกยเงินได้ หลายล้านบาทแล้วครับในรายการ RWS ครับของคุณศึกเล็กครับ วันนี้ต่อยทั้งแฝดพี่แฝดน้องและแฝดน้องรายต่อไปเดี๋ยวรอติดตามครับ นี่ฮะพอต่อยไปต่อยมาครับ ยกมรกตก็หมดไปซะดื้อๆครับ กลายเป็นขุนศึกได้คุมเกมเอาไว้ได้ครับเรียกว่าสารภาพเลยครับยกมรกตครับ สภาพร่างกายในสู้ไม่ได้ฮะจังหวะฝีมือก็เป็นรองครับเป็นทางด้านของขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับ เอาชนะคะแนนไปในที่สุดนะฮะเดี๋ยวจับตาดูครับว่าพิกัด122 ปอนด์ครับเพชรสมานเมื่อไหร่ดีครับ มาต่อที่คู่ที่3ของรายการครับ ทางด้านของขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนมาแล้วฮะนี่แฝดน้องครับ จากขอนแก่นครับเจอกับซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมรุ่นพี่จากพิจิตรครับ ภาคที่2ครับคู่นี้เคยตีกันมาใน ศึก พลังใหม่ครับ ในมวยไทยรูปแบบ5ยกครับวันนี้มาแก้มือครับพิกัด123 ปอนด์ครับเดชก็ชกขุนศึกน้อยต่อ 3-1 เลยครับออกสตาร์ทมารุ่นพี่ครับย่างต่ำก่อนเลยครับทางด้านของซื่อสัตย์ครับ ยกแรกในถือว่ามาดีเลยทางด้านของซื่อสัตย์ครับ ความเร็วยังพอมีแต่พอเข้าสู่ช่วง 2-3 ไปแล้วนี่ ดูความเร็วเริ่มช้าจังหวะเริ่มเป็นรองครับทางด้านของซื่อสัตย์ครับนี่ครับมีจังหวะบวกบวกครับจังหวะเตะซ้ายแล้วโดนยังขวาอีกที วางแข้งซ้ายโต้ครับดูจังหวะยังขาดขาดเกินเกินทางด้านของซื่อสัตย์ครับ ขณะที่ขุนศึกน้อยเองเนี่ยผมดูว่าต้นๆก็ โดนเยอะครับ โดนแล้วอยู่ได้สภาพร่างกายดีกว่าครับ จนมากระทั่งยก2ยก3เนี่ยจังหวะเริ่มคุมเกมได้ดีกว่าจังหวะนี้ปัดขาครับ กรรมการเตือนครับ ดูครับต่อยไปเนี่ยช้ากว่าจริงๆครับซื่อสัตย์ครับโดนแข้งซ้ายเบิ้ลครับ วางแข้งซ้ายขวาเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจริงๆครับขุนศึกน้อยครับ ความแข็งแกร่งของซื่อสัตย์เนี่ยต้นๆก็ดูว่าได้ลุ้นครับ พอต่อยไปต่อยมาแล้วเนี่ยนะฮะตามที่เห็นเลยครับจังหวะดูเป็นรองครับ แรงก็เริ่มลดน้อยถอยลงครับวันนี้กองเชียร์มาเยอะมากครับ ของ บุมเด็กเซียนครับ เรา FC แล้วก็มาปะทะกับบางแสนไฟขับด้วยกองเชียร์นี่เมื่อคืนนี้โอ้โห เสียงกรี๊ดสนั่นครับ เดี๋ยวมีคู่ของบางแสนไฟขับในคู่ต่อไปครับวางแข้งซ้ายและซ้ายขึ้นการขอบโอ้โห เกือบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจากภาคแรกครับ โอ้ดูครับ จังหวะเป็นรองชัดเจนครับซื่อสัตย์ในไฟนี้ครับ เรียบร้อยครับ แพ้เหมือนเดิมครับภาค2ครับหนังม้วนเก่าครับเป็นขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนครับ เอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับคุณผู้ชมครับ มาต่อกันที่คู่ที่4ของรายการครับ ขวัญใจนักเรียนสาวครับเพชรเอเชียบางแสนไฟคลับครับนักชกจากศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เจอกับปาซาอับเดลมูเน่จากแอลจีเรียพิกัด129 ปอนด์เรทก่อนชกเป็นเพชรเอเชียนี่ต่อ 2-1 เลยครับจับตาดูจังหวะที่เกมมันเริ่มเดือดจากจังหวะที่ทางด้านของเพชรเอเชียเนี่ยครับ มีโอกาสช่วงชิงที่ แข้งขวานี่เกี่ยวขึ้นก้านคอแล้วก็มีจังหวะที่ได้นับจากจังหวะนี้เลยครับฮึมโอ้โห เตะตวัดขึ้นกกหูร่วงเลยครับทางด้านของบาสต้าครับ โดนนับไปก่อนแล้วแต่ก็ โดนนับแล้วแกยังดีดดีดอยู่นะทางด้านของบาสต้าครับ ดูว่าคึกจริงๆครับจากนั้นนี่เพชรเอเชียก็พยายามที่จะเข้ามาปิดเกมครับแต่ว่าครับ บาสต้านี่ดูว่าแก รวบรวมพลังทั้งหมดที่มีครับ จู่โจมใส่ทางด้านของเพชรเอเชียนี่หลายช็อตแล้วจังหวะนี้จุกไปเหมือนกันโดนแข้งซ้ายมาโอบาสต้าอาการไม่ดีครับ เพชรเอเชียจดจดจ้องจ้องเตะหลุดแล้ววางแข้งซ้ายโอ้แข้งซ้ายเข้าโดนจังหวะนี้เสียหลักครับยังครับบอเป็นยังครับกรรมการอย่าพึ่งโอ้หาม โอ้เขาฟิตเหลือเกินระวังโอ้จังหวะนี้มีเคลี้ยงหมัดกลับมาด้วยครับ พยายามจะเบิ้ลแข้งครับเกมเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ ใครจะพลาดใครจะโดนใครจะร่วงในช็อตต่อไปวางแข้งขวาอีกแล้วโอ้โหนี่ไป โดนเกี่ยวล้มตลอดเลยครับ เกมเริ่มเร็วครับโดนแข้งซ้ายครับหมัดโอ้มีศอกสับมาครับยัดเข้าขวาอีกศอกซ้ายมาครับเอาศอกซ้ายโดนแล้วครับโอ้โห จังครับกรรมการห้ามนี่ครับต้องดุหน่อยครับนี่ฟังหน่อยฟังหน่อยครับกรรมการห้ามแล้วในบอสนครับยางต่ำทางเหนือกับปาซ่า โอ้ฮะจังหวะที่โดนนี่หลายช็อตแล้วโดนอีกทีครับ โอ้นี่เก็บ เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนครับคึกเหลือเกินครับ ยกแรกโดนนับ8แล้วยก2ครับมาเร่งเต็มกำลังครับ โอ้อาการเริ่มไม่ดีเหมือนกันครับนั่นเพชรเอเชียครับ โดนล้มกลิ้งล้มง่ายครับกระเด็นกระดอนครับเนี่ยพยายามจะรวบไว้ครับ พอต่อยไปแล้วเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับบาสต้าครับ แล้วแกล่งด้วยสิครับจังหวะนี้เคยมาทีบซ้ายจุกล้มเลยครับโอ้ กรรมการเบิ้ลนับเสยครับบอกให้ลูกครับ <laughs> ทั้งนักมวยจุกว่าแห้งเลยครับ จากนั้นเนี่ยไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยทั้งบาสต้ายัดเข้าขวา ยัดเข้าซ้ายสับอีกทีพยายามจะบวกโอ้เดี๋ยวกัดฟันยองนำเข้าไปน้อง คือพวดแท้แห้งมันคือหลายแท้เงาจังหวะนี้เตะก้นกี่ทางเลื่อนครับแอบกลับมาแล้วก็เกี่ยวขาหมัดขวาลำตัว จบเลย กองเชียร์อึ้งเลยครับ บางแสนไฟขับเจอดอกนี้เข้าไปครับ พี่เชียร์ลุกไม่ขึ้นครับโอ้โห ดีดจริงๆครับบาสต้าจำชื่อเขาไว้ครับ จอมดีดแห่ง RWS ครับบาสต้าอับเดลมูเน่จากแอลจีเรียครับ โดนนับก่อนในยกแรกครับ ยก2บิวครับยังดีดไม่เลิกครับ เอาเรื่องครับที่จังหวะนี้เนี่ยจริงๆนับได้ครับลูกช้าแต่กรรมการให้โอกาสครับ มาโดนเนี่ยต่อยเขาลิ้นปี่ครับ จุกเลยครับเพชรเอเชียบางแสนไฟขับ โดน ทะลวง ลำตัวจอดป้ายยก2ครับเป็นบาสตา เดลมูเน่ครับนักชกจาก แอลจีเรียครับ พลิกกลับมาเอาชนะน็อกได้ในยกที่2ครับคุณผู้ชมครับแหมยังดีดไม่เลิกครับ แกคึกจริงๆครับเรี่ยวแรงเหลือล้นจริงๆครับมา ปิดท้ายกันที่คู่ที่5ของรายการครับ เป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีราชดำเนินรุ่น ซูเปอร์ฟลายเวทครับ ปังต่อพอหลักบุญครับเจอกับจอมโหดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนครับพิกัด115 ปอนด์ครับ เลทก่อนชกนี่เป็นปังต่อนี่ต่อแพงถึง 6-1 เลยครับ ดูฮะ เป็นดาร์บี้ไฟอุบลราชธานีครับ อายุที่ห่างกัน10 ปีครับจอมโหดวัยย่างก้าวเข้าสู่37 ปีครับท้อกับผมเลยพี่น้องครับ ขณะที่ปังต่อนี่27 ปีครับ มาดูครับจอมโหดยกแรกผิวครับคะแนนนำด้วยฮะแต่พอมาเข้าสู่ช่วง 2-3 นี่ เริ่มสิผิวบ่อครับพี่น้องครับ น่องแห้งหลายกรอบ พยายามจะเดินเขาติดวงในตลอดครับ แล้วจอมโหดนี่พอโดนติดบ่อยๆนี่ระบบการหายใจเริ่มทำงานไม่คงที่ครับ นี่ครับถือเฟี้ยถือกอดไปเรื่อยครับนี่ ล่มอากลากเลยด้วยนี่ ลุกช้าด้วยครับจอมโหดครับอาการเริ่มไม่ดีครับ หูดังเริ่มปึงขึ้นเรื่อยๆครับหายใจแห้งไปเรื่อยครับนี่ฮะสภาพร่างกายดูเป็นรองชัดเจนครับ ปังต่อแกก็โอ้ติดเครื่องตลอดครับว่าโดนเข่านี่นิ่งเลยครับยัดเข่าขวาอีกทีครับไปเลยครับ ดึงไปไหนไปด้วยครับโอ้โห ดูหมดเลยครับจอมโหดครับยก3ครับ พยายามจะกัดฟันแรกครับสาบศอกครับโอ้โหโดนศอกซ้ายอีกทีครับ จอมโหด สี่ศูนย์ย่ำไดละหมอเอ้ยจอมโหดกัดฟันสอดอู้จังหวะนี้ครับ ขยับขยับเข้ามา หาจังหวะหาระยะอยู่ครับจอมโหดรอบวกรอโต้ครับ ขณะที่ปังต่อนี่เอาทุกระยะครับเอาทุกช็อตเอาทุกเม็ดครับวงในก็พยายามจะกอดจะปล้ำครับ โอ้เริ่มจะหันหลังแทงแล้วครับ โอ้โดนช็อตนี้เข้าไปเริ่มไม่ดีครับจอมโหดครับ ปังต่อขยับมาสับศอกขวาเอา เริ่มจอมโหดบอกว่าต่อยมาป้อเป็นดังนี่ตบทองต่อยมาน้อง ยั่วรุ่นน้องต่อยซ้ายต่อยขวาปัดซ้ายขึ้นเอาครับจอมโหดเริ่ม4-0น้องก็เริ่ม4-0คือกันย่องเข้าไปจอมโหดขยับขยับเข้ามาฉากออกขวาแล้วโดนศอกยัดเข้าซ้ายทีสับศอกซ้ายมาจอมโหดพยายามจะโอ้แห้งบะมี่ครับต่อยเริ่มเบาครับโอ้ดูครับ จังหวะนี้ขยับขยับมาสับศอกซ้ายแล้วก็มีจังหวะที่สับศอกขวาอีกทีครับ จบเลย การจอมโหดครับจอดป้ายยก 4 ครับ สภาพร่างกายนี่สู้ไม่ได้จริงๆครับ หลังเกมเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยว่ายังไปต่อครับไม่พอแค่นี้แน่ๆครับยังหากินได้อีกนะครับก็ให้กำลังใจครับ ก็เรียกว่า โรยรายตาม กาลและเวลาครับ รุ่นน้องฟิตกว่าก็กินไปครับ ก็คว้าแชมป์115 ปอนด์เอามาได้สำเร็จกับธนปังตอพอหลักปุลครับ ก็เป็นบทสรุปผลการแข่งขันศึก RWS ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ช่วงท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ต บรรยายความมันนะครับผิดพลาดประการใดวาจาใดไม่สุภาพ กราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ